ขึ้นมาใส่มา <laughs> ขึ้นมาเอาบนบ้านอ่ะเอาดิ มึงเอาเหรอ ตกอะตกข้างล่างใครอะ มาดิ เอาละครับก่อนหนึ่งก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมนายซีโซเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่ในแมปที่มีชื่อว่าสายเลือดอาชีวะ V2 นะครับผมแล้วก็วงเล็บด้วยหัวเข็มขัดคือดูจากภาพน่าจะแบบเถื่อนสุดยอดเลยทุกคน <laughs> ก็คือการมีคนโหวตอยู่ที่ 78% นะครับผมโหวตใจให้นะทุกคนก็คือ 186 โหวตนะครับผมใช้งานอยู่ตอนนี้เล่นอยู่ 98 คนนะครับผมการเยี่ยมชมคือ 292,000 คนนะครับผมนักพัฒนาโอเคอันนี้คืออะไรเอ่ยคำอธิบายสายเลือดอาชีวะจำลองการเป็นเด็กช่างเพิ่มระบบต่างๆเข้ามาอ๋อ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทุกคนเราเข้าไปดูกันในเกมกันเลยครับผมโอเคเราเข้ามาแล้วโอ้ฉันอยู่ตรงไหนนี่โอ้กระตุกจังเลยไหนลองเปิดเสียงดูดิมีเสียงเพลงหรือเปล่าทุกคน เอาเสียงไหนวะนี่ไงไม่มีเสียงก็ดีแล้วอันนี้คืออะไรเอ่ยหนุ่ม เอาเงาอะไรเนี่ย115แคท คือเฮ้ยมีโทรศัพท์ด้วยบนตู้ ATM เลยจังหวัดนี้จะมีใครมาหรือเปล่าครับผม แล้วทุกคนดูเสียงดิ <laughs> เสียงโคตรได้อ่ะเอาวิ่งก่อนแล้วกันอันนี้105แคทคือแหนบยาวเหน็บยาวอะไรวะเนี่ย105แคทโอเคเดี๋ยวเราลองหาซื้ออาวุธดูดิมีดลาบ ทำไมฟ้าร้องวะทำไมฟ้าร้องวะผมซื้อเอามันเปิดกระเป๋าตรงไหนอะเอ้าใครวิ่งมาวิ่งขึ้นสะพานลอยก่อนแล้วกันดูบุหรี่ด้วยดูบุหรี่ด้วยคุณยืนดูบุหรี่รอเป็นไงอะโอ้เกม <laughs> เขาไปไหนแล้ววะน่าจะเป็นตำรวจป่ะเมื่อกี้ไม่แล้วผมซื้อ อันนี้มามันอยู่ตรงไหนวะอ้าวกูต้องเล่นยังไงเนี่ยกูซื้อเมื่อกี้ซื้ออะไรมามีดอะไรเนี่ยแหละที่หมอชินปุ๊บปุ๊บอุเทนถวายปทุมคงคาพาณิชย์ท่าเรือปทุมวันประชาชนเป็นประชาชน ตีมึงอะตีมึงอะ เอาดิ โอ้ยเชี่ยโดนฟันไม่ ผมโดนฟันนะช่วยผมด้วยเด็กจ้างตีผมเสื้อสีฟ้านี่โรงเรียนอะไรวะคุยขยะแม่งไงระเบิดกระแทกอ๋อ ระเบิดกระแทกเฮ้ยแล้วมันวิ่งไปไม่สนใจเฮ้ยแล้วเสียงอะไรวะมันเสียงอะไรโอ้ผมต้องไปหาปล้นอะไรสักอย่างแล้วอุ้ยอันนี้มันถือธงมาว่ะไม่เหลือไว้หรอกอุ้ยฟันกันเหรอเป็นไงใจเกินร้อยเว้ยหนุ่ม คมไม่คมไม่รู้อะแต่ใจพี่เกินร้อยหนุ่มพี่ฟันเองอะ ฟันอะเอาดิเสื้อแดงเหรอ อุ้ยเชี่ยเชี่ยเสียงฟ้าร้อง เอาดิอุ้ยโอ้โหโอ้ยใช้เลยอุ้ย เก็บได้ไหมเนี่ยมันเก็บดาบมันไม่ได้ พี่ใจพี่เกินร้อยอยู่แล้วน้อง ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรวะ ทำไมผมค้างเอ้าโอ้เดินมาติดบั๊กบุหรี่ใครวะเมื่อกี้ถือว่าเป็นเกมจำลองที่ยังไงก็ไม่รู้นะทุกคนอันนี้คือเสื้ออะไรวะซุปเปอร์หัวตัด120บอกต้องลองมาซื้อดูว่ะเดี๋ยวเราเป็นเด็กไม่ดีก่อนทุกคนอย่าไปทำตามอย่าไปเลียนแบบเด็ดขาดนะครับผมมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะทุกคน ใช่เราต้องคิดเผื่ออนาคตเราด้วยนะครับผมอย่าไปเลียนแบบเด็ดขาดนะครับผมมีดลาบอีกแล้ว อันนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวใช่สิมีเกี๊ยวนั่งได้ปะ ไม่นั่งได้เอ้ย ที่พวกฉันมากิน บะหมี่เดี๋ยวตู้ขอดูตู้ดิ แยกกูลุกไม่ได้โอ้โหแล้วมึงปล้นกันไปหมดแล้วไอ้ เฮ้ยใครมายืนข้างตู้วะ มึงรอปล้นเหรอหนุ่มรอปล้นเหรอพี่สูบบุหรี่โชว์เลยยังไงดู เอ็งมีหรือเปล่าไอ้หนุ่ม ต่อยแม่งเลยใส่มัน ตู้นี้ต้องเป็นของพี่น้องนี่เราต้องทำคนที่ไม่มีทางสู้เว้ยไอ้พวกมีมีดมีดาบมีอะไรแล้วเราไม่สู้เว้ย เฮ้ยไปดิหาบักปวดแจ้งโอ้โหอย่างกับ GTA เรียบร้อยหลับข้างผนัง <laughs> แล้วเราก็จะมายืนแทนที่เขาดีครับดีครับผมรอตู้นี้แล้วผมจองตู้นี้แล้วนะครับผมคือผมจะไม่ให้ใครมายุ่งกับตู้นี้ของผมนะครับ ผมจองมาแล้วตู้นี้ก็คือแบบนี้ก็ถ้าใครเข้ามาเล่นแล้วก็พยายามอย่าเลียนแบบนะทุกคนใช่นะครับผมมันเป็นอะไรที่ไม่ดีนะทุกคนใช่เป็นอะไรที่ไม่ดีมากๆเลยอย่าไปเลียนแบบกันนะครับผมเราต้องคิดถึงอนาคตตัวเองไว้นะครับผมใช่นะทุกคนก็อีก45วิเราก็จะพ้นตู้นี้แล้วนะครับผมเราต้องดูดิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมคือมันได้ตังค์มันได้น้อยเว้ยทุกคนเราก็แล้วฝนมันตกทั้งวันเลยเหรออันนี้คืออะไรนี่สุขุมวิท65ไม่รู้จักอ่ะรู้จักแต่ลาดพร้าวอ่ะ <laughs> สุขุมวิทไม่เคยไปอ่ะแล้วก็อันนี้คือทีม คือผมอยากรู้ตอนนี้ว่ามีดที่ผมซื้อน่ะมันอยู่ไหนกดแท็บก็ไม่มีอะไร control ต่อยอย่างเดียวต่อยอย่างเดียวไกลแล้วโดนไกลแล้วหัวตัดซุปเปอร์หัวตัดนะครับผมก็คือปล้นเลยจังหวะนี้ก็มีเสียงปืน ทุกคนดูเสียงปล้น เสียงแบบ ยังไงไม่รู้อ่ะแบบหมดเลยความแบบน่าเกรงขามน่ากลัวมีดลาบเราไม่เอาเว้ยอันนี้คือเงาสั้นเงาสั้นเงาสั้นไม่ไอชุดเมื่อกี้อยู่ไหนอยู่นู่นเนาะอุ้ยยา เราเป็นประชาชนอุ้ยโอ้โหแล้วดูแม่งแบกดาบไปดิน่ากลัวชิบหายซูเปอร์หัวตัดนี่ไง โอ้โห บูล้างผลาญอ่ะจังหวะเนี้ย หลบก่อนนะหนุ่มนะ เดี๋ยวเราไปดูตรงร้านก๋วยเตี๋ยวดิชายสี่หมี่เกี๊ยวอ่ะมีใครทำอะไรอยู่เลยเฮ้ยมันใส่กันว่ะร้านเขาพังหรือเปล่านะเจ้าของร้านอยู่หรือเปล่าวะไอ้หนุ่มอุ้ยใครยิงวะโบ้เหรอโบ้เหรอ อีโบ้เหรอวางกระสุนให้หน่อยไอ้หนุ่ม อีโบ้เหรอ เฮ้ยมันใช้อีโบ้อะ เราเจ็บนะนี่ แล้วมันวิ่งหนีอย่างเดียวว่ะใส่หมวกกันน็อกด้วย ไม่โดนหรอก ไอ้ระเบิดอ่ะ ระเบิดปิงปองนั่นน่ะ โอ้โหมีดกูเปื้อนเลือดอยู่เลย เฮ้ยมัน เอามันพวกเอามันเราเป็นทีมเดียวกันก่อนมึงได้ปืนแล้วมึงห้าวเหรอมึงได้ปืนแล้วมึงห้าวเหรอ มึงได้ปืนแล้วมึงห้าวเหรอ เหี้ยแล้วกูไล่มึงขึ้นสะพานลอยเลยเนี่ย เฮ้ยกูโดนตีตูด กูโดนตีตูดเอาดิมีดกับมีดเจอกูหน่อยไหมล่ะ มึงหนีไปไหน มึงหนีไปไหนกูฟันต้นไม้อะอีโบเหรออีโบเหรอ เอาดิ มึงสู้หรือเปล่ามึงสู้หรือเปล่าไม่โดนหรอกเกี่ยวป้ายบัง ป้าย พี่มันประสบการณ์เยอะน้องพี่เรียนจบแล้วเองอะ เรียนจบยังเอายิงยิงยิงหลบหลังตึกอะเอาดิ เอาเหี้ยมันก็จะเอากูเหมือนกัน เฮ้ย โอ้ กูจำหน้ามึงไว้แล้ว เหี้ย แม่ง เงาสั้นโอ้โหแม่งใส่หมวกกันน็อกสีดำจำหน้ามึงได้แล้ว เจอกูแน่นอนเดี๋ยวเจอแน่นอน ไปดูเลยไปดูเลยคอยดูเลยเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปดูที่มีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้หรือเปล่าเอ่ยทำไมผมอยู่ในซอยอะไรเนี่ยทำไมมันมืดจัง ในซอยอะไรเอ่ยผ่าแตงผ่าแตงคืออะไรวะ45เขตเทคนิคดอนเมืองอ้าว กูออกจากซอยนี้ยังไงวะเนี่ยอ้าว แล้วมันออกยังไงคือสรุปมันออกยังไง กูมาพอดีฉวยโอกาสปล้นเลยครับจังหวะนี้ เสียงเดี๋ยวเราเดินเลาะตามข้างบ้านไปก่อนแล้วก็ดูที่มันจะมีซอยให้ออกหรือเปล่ามี มันมีแบบจับกลุ่มกันไหมว่าแบบจับกลุ่มแล้วก็ออกไปยกพวกกระทืบกันอะไรแบบนี้มีแบบนั้นหรือเปล่าวะทุกคนข้างหน้าเหมือนจะ มีคนใส่กันอยู่ ถ้าไม่เสือกไม่ใช่เรื่องของเราครับเอ้ยถ้าไม่เสือกไม่ใช่เรา เราต้องไปเอาย้ำอีกรอบหนึ่งนะทุกคนว่าอย่าทำตามเด็ดขาดนะครับผมมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะทุกคนปามีดได้ไหมวะ เฮ้ยเทคนิครอนเหรอเฮ้ย พนม ไปไหนเอ่ยขึ้นมาใส่มา <laughs> ขึ้นมาเอาบนบ้านอ่ะเอาดิ มึงเอาเหรอ ตกอะตกข้างล่างใครอะ มาดิยี่มันซื้อบ้านแล้วผมขึ้นไปเอามันบนบ้าน โอ้ แต่มึงเฮ้ยเฮ้ยโดนลุมเหรอ โดนลุมเหรอใช่ป่ะทุกคนโดนลุม โดนลุมโอ้ย ว้ากูหนี กูหนี แล้วมันคือเกมอะไรกันครับเนี่ยแล้วผมต้องทำอะไรนายอ้วนสปอร์ตขายอะไรเอ่ยพี่ก็ไม่ได้ขายอะไรนี่หว่าอันนี้เสื้อแมนยูลิเวอร์พูลถือว่าได้การอยู่นะทุกคนก็คือเราต้องทำอะไรต่อวะนอกจากปล้นแล้วก็นี่ดูคนในเซิร์ฟดิผมเป็นประชาชนอยู่เยอะมากทุกคนปาต้าเอาสปาต้ามาใช้ดิปาต้า อุ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องขอแค่ฟันเร็วๆอย่าฟันช้า มันอันนี้คือไมโลอ๋อร้านแบบนั่งดื่มอย่างนี้เหรอ อ๋อแล้วกูถือมีดก็มานั่งแบบนี้คนอื่นเขาไม่ว่าดิลุงไมโลหนึ่งกล่องเอ้ยหนึ่งแก้วลุง <laughs> มันไม่มีแบบเครื่องดื่มสุราเลยเหรอวะมันมีแต่ไมโลอ่ะ ขนาดฝนไม่ตกฟ้ายังร้องเลยคิดดูเอาทุกคนคือผมต้องทำยังไงอะดูบุหรี่โชว์หนึ่งทีสำหรับใครอยากมาเล่นแบบนี้นะทุกคนก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมแต่เรื่องในเกมให้จบเป็นเรื่องในเกมนะครับผมอย่าเอาไปทำข้างนอกนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะทุกคนคิดถึงอนาคตเราไว้เยอะๆนะทุกคนก็สำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย